รีวิว One ui4 ฉบับ A ห้าสอง S ห้าG ก็หลังจากที่ Samsung ได้เปิดตัว One ui4 ไปเมื่อประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่แล้ว ก็เมื่อวานเมื่อวันเสาร์ก็ได้อัปเดต One ui4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับซีรีส์ A นะครับ เป็นเอ่อ A ห้าสอง S นะครับ แล้วก็เห็นในกลุ่มมี เอ เจ็ดสอง แล้วก็ A ห้าสอง ห้าG ที่ได้อัพไปแล้ว โอเคนะครับ มาดูฟีเจอร์และมาดูความเปลี่ยนแปลงของหน้า ยู ไอ กันก่อนนะครับ คือผมไม่มีเครื่องนะ เพราะว่าเครื่องใช้อัดรีวิวอยู่นะครับ เฮ้ย มองไปก็หงุดหงิดว่ะ แม่ง จอก็แตก ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย ก็ฟิล์มยินดีต้อนรับนะครับ โฟกัส แล้วก็ฮาชิวนะครับ หรือ Samsung จะส่งฟิล์มมาให้ก็ขอบคุณล่วงหน้าครับ โอเค มาดูการเปลี่ยนแปลงกันก่อนนะครับ ยู ไอ แล้วก็ ยู เอ็กซ์ จะเห็นได้ว่า ยู ไอ นั้นเอ่อค่อนข้างที่จะมีเอ่อไอคอนแอปก่อนนะครับ ไอคอนแอปค่อนข้างที่จะมีความเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างน้อย แต่ก็ดูมินิมอลมินิมอลขึ้นนะครับ ดูน่ารักขึ้นในรูปของกรอบของไอคอนแอปต่างๆนะครับ ดูโค้งและสวยกว่าเดิมกว่า One ui สาม เรื่องต่อมานะครับ ก็คือการปัดเอ่อไถบนหน้าจอไปมาเนี่ยรู้สึกว่ามัน smooth ขึ้น <coughs> มันลื่นขึ้นนะครับ ฟีเจอร์ใหม่ ฟีเจอร์ใหม่นี่ที่เด็ดๆเลยก็คือหลักๆนะครับจานสี จานสีนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเอ่อเป็นจานสีที่แบบว่าจะจะดูดสีจาก wallpaper ที่เราตั้งนะครับ ออกมาประมาณเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูป footage ให้ดู ฟีเจอร์สีนี้นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มมาใหม่บน One ui4 นะครับ หรือ One ui4 ก็เป็นฟีเจอร์ที่สวยดีครับ ก็ดูดสี <coughs> แล้วก็เอาไปใส่ในไอคอนแอปนะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยงามนะครับ เออเขาพยายามที่จะทำให้อ่า ยู ไอ ของเขาสี ยู ไอ ของเขานะครับ เข้ากับสี wallpaper ของคุณที่คุณตั้งค่าไว้นั่นเอง ต่อไปไปดูในส่วนของ Gallery นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า Gallery ของ A ห้าสอง S เอ่อถ้าได้ยินเสียงผุก็ขออภัยด้วยตรุษจีน ในเรื่องของ Gallery ต้องบอกก่อนเลยว่า A ห้าสอง S นั้นไม่ได้รับฟีเจอร์ณตอนนี้นะฮะ นับอัปเดตนี้วันที่หนึ่ง patch ความปลอดภัย หนึ่ง มกรานะครับ A ห้าสอง S ไม่ได้รับเอ่อ ฟังก์ชันลบวัตถุนะครับ เท่าที่ดูมา อาจจะเป็นเพราะว่า <coughs> เขาไม่ใส่เขากักหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าอาจจะใส่ใน อัปเดตครั้งหน้าก็ได้ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน นะครับ แกลเลอรี่ก็มีฟีเจอร์มากมากมาย ให้ให้ผู้ใช้งานได้ใช้งานนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของกล้อง กล้องนี่มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสัญลักษณ์ในการสลับเลนส์เออสลับสลับระยะนะครับ จากเดิมที่เป็นต้นไม้เลนหลักก็จะเป็นต้นไม้สองต้น เลนสูงเป็นต้นไม้หนึ่งต้น เลน ultra wide เป็นต้นไม้สามต้น แต่ครั้งนี้เขาก็ทำเป็นแบบว่า เลนหลักเลนซูม ultra wide ก็เป็นคูณหนึ่ง คูณสองหรือว่าคูณสามอันนี้แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ทำให้สะดวกต่อการใช้งาน และคราวนี้เวลาเราซูมตัวเลขมันก็จะแปรผัน ไปตามที่เราซูมให้เห็นด้วย มีสิ่งอะไรที่เขาให้มาอีก สิ่งนี้ไม่แน่ใจว่าบางรุ่นอาจจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ เสียงริงโทน ริงโทนของเขา ที่แถมเข้ามาใหม่ก็จะเป็นของ Suga บี ที เอส ที่แถมเข้ามาใหม่ ซึ่งก็เป็น Limited Edition สำหรับผู้ใช้ Samsung เท่านั้นเป็น O อะไรนะ Over Horizon ประมาณเออนะครับเป็นเสียงเรียกเข้าเนาะ ที่เหลือก็เสียงอื่นๆก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มมาใหม่ มาดูฟีเจอร์บนแผงแจ้งเตือนกันบ้างเขาแถมอะไรมาบ้าง ที่แถมเข้ามานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของสลัวพิเศษ ก็คือว่า ถ้าจอถ้าเราอยู่ในที่มืดแล้วเราเบาแสงหน้าจอสุดแล้ว แต่แสงยังสว่างหรือว่า เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ ไม่ชอบเปิดจอมืดๆในที่มืดๆนะครับ อันนี้ก็มีสลัวพิเศษก็จะ drop แสงจอลงมาอีก step หนึ่ง ก็เป็นฟีเจอร์ที่ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบแสงเยอะๆหรือว่าปวดตาเวลาเล่นมือถือในที่มืดนะครับเป็นเวลานาน ส่วนรูปภาพนะครับ One ui4 นะครับ ได้ตัดตัวปรับฉากออกจาก One ui4 นะครับ เมื่อเราเปิดกล้องขึ้นมาเราจะไม่เห็นตัวปรับฉากแล้วนะครับ ก็เขาเอาออกไปแล้ว แต่มันยังทำงานอยู่นะครับ แล้วรู้ได้ไงว่ามันทำงานอยู่เข้าไปที่ตั้งค่าของกล้องนะครับ เราจะเห็นว่าตัวปรับฉากยังอยู่นะครับ แล้วมันก็จะเปิดไว้ให้เรา ส่วนมันก็ทำงานปกตินะครับ ก็เดี๋ยวมีรูปประกอบให้ ให้ได้ชมกันนะครับ ก็มีทั้งเวลากลางคืนและเวลากลางวัน เอ ไอ ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าสีเลน ultra wide สีของรูป skin tone หรือว่าความจัดของรูปนะครับ เลน ultra wide ยังจัดกว่าเลนหลักนะครับ เลนหลักจะให้ออกกลางๆ แต่เลน ultra wide สีสดมากเลย ก็ไม่รู้ว่าปกติเนี่ย Samsung จะทำ สีเลนหลักกับเลน ultra wide ออกมาได้ใกล้เคียงกัน แต่ว่าเป็นตั้งแต่อัปเดตของเดือนธันวาแล้วนะครับ ที่เป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเขาแก้อย่างนี้ทำไมนะครับ ดูในเรื่องของวิดีโอกันบ้างนะครับ งานวิดีโอการสั่นดีขึ้นนะครับ ภาพซ้อนน้อยลงเห็นอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าก็ยังสลับเลนแบบต่อเนื่องไม่ได้นะครับ ยังต้องรอโหลดอยู่บ้าง ต้องรอโหลดนะครับ ก็คือเวลากดสลับเลนมันจะค้างนิดหนึ่ง อันนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ อาจจะเป็นฟังก์ชันที่เขากักไว้ เพราะว่าเดี๋ยวรุ่นท็อปขายไม่ออก โอเคนะครับ ก็สรุปให้แล้วนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของ Android 12 นะครับ บน one ui4 เป็นยังไงบ้าง ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ส่วนเป็นผู้ชมใหม่ก็ Subscribe ไปให้ด้วย เดี๋ยวจะมีถ้ามีอัปเดตอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ นี่ตาก็บวมด้วยนะเนี่ย เห็นไหมครับ ชีวิตฉันน่าสงสารจริงๆ โอเคครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะตอนนี้ โอเคก็อัดมาสิบนาทีละ อัดเริ่มมาเนี่ยเจ็ดโมงครึ่ง ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ